ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้ เราจะมาพูดถึง เศษวิบากกรรมที่แม้แต่พระพุทธเจ้าสมณโคดมก็ทรงหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในพระไตรปิฎกมีพุทธภาษิตอยู่บทหนึ่งว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตัว มีกรรมเป็นตัวให้กำเนิด มีกรรมเป็นตัวเกี่ยวข้อง มีกรรมเป็นที่พึ่ง สัตว์ทั้งหลายทำกรรมใดไว้ ดีหรือชั่วก็ตาม จักได้ผลกรรมนั้นแน่นอน สื่อให้เห็นชัดเจนว่าศาสนาพุทธสอนเรื่องกรรมเก่า และให้ยอมรับผลของกรรม หรือผลของการกระทำ เช่น ถ้าเราไม่อาบน้ำ เราย่อมสกปรก มีกลิ่นตัว นี่เป็นเรื่องของกรรมล้วนๆ ไม่มีใครหลีกหนีผลกรรม หรือผลการกระทำได้ ไม่มีข้อยกเว้น แม้แต่ตัวพระพุทธเจ้าเอง พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ด้วยพระองค์เอง ในคัมภีร์อปทาน ตอนที่ว่าด้วย ปุพพกรรมปิโลติ พุทธาปทาน ข้อ สามร้อยเก้าสิบสอง ถึงกรรมเก่าที่พระองค์ทรงกระทำมาแล้วในอดีต สิบสี่ ข้อ ทั้งฝ่ายกุศลและฝ่ายอกุศลนี้ก็เพื่อเป็นตัวอย่างว่าพระองค์เมื่อยังเป็นปุถุชน ก็ได้ทำดีและทำชั่วมาแล้ว เช่นเดียวกับพวกเรา เรื่องกรรมเก่าของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงกระทำมาแล้วในอดีต สิบสี่ ข้อ หนึ่ง กรรมดีในการเคยถวายผ้าไว้ในอดีต จึงได้รับผลบุญ กรรมเก่าข้อแรกนี้เป็นกุศลกรรม ซึ่งเป็นปัจจัยให้พระองค์ได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าไว้ด้วยนั่นคือ ถวายผ้าเก่าแก่พระ พระองค์ตรัสเล่าว่าในชาติหนึ่งในอดีตนั้น ทรงเกิดเป็นคนยากจน เห็นพระสาวกของพระพุทธเจ้ารูปหนึ่ง ซึ่งถืออยู่ป่าเป็นวัด แล้วเลื่อมใส จึงถวายผ้าห่มผืนเก่าผืนเดียว ที่ตัวเองมีอยู่แก่ท่าน พร้อมกันนั้นก็ได้ฟังเรื่องราวของพระพุทธเจ้าจากพระสาวกรูปนั้น แล้วเกิดความเลื่อมใสยิ่ง จึงตั้งจิตปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเป็นครั้งแรก การเริ่มต้นปรารถนาแต่ครั้งนั้นของพระองค์ส่งผลให้ทำความดีมาอย่างต่อเนื่อง จนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในชาตินี้ ผลคือในชาติสุดท้ายเมื่อพระโพธิสัตว์ทรงตัดพระโมลีแล้วตั้งสัจจะอธิษฐานโยนไปในอากาศว่าจักเป็นพระพุทธเจ้าณริมฝั่งแม่น้ำอโนมานาทีแล้วก็ดำริอีกว่าผ้าของชาวกาสีอย่างดีนี้ไม่สมควรแก่ความเป็นสมณะของเราในทันใดนั่นเองสหายเก่าซึ่งไปเกิดเป็นพรหมชื่อว่าคติการมหาพรหมจึงถือสมณะบริขารแปดอย่างมาถวายด้วยตนเอง สอง กรรมในการเคยแกล้งโคไม่ให้ดื่มน้ำ ชาติหนึ่งในอดีตพระองค์เกิดเป็นคนเลี้ยงโค ต้อนโคไปเลี้ยงแม่โคแวะดื่มน้ำข้างทางเกรงจะชักช้าจึงไล่แม่โคไม่ให้ดื่มน้ำด้วยการแกล้งเอาไม้กวนน้ำให้ขุ่น บาปกรรมในชาตินั้นส่งผลถึงชาตินี้คือทรงกระหายน้ำแล้วทรงตรัสให้พระอานนท์ไปตักน้ำให้แต่เนื่องจากมีขบวนเกวียนผ่านทำให้น้ำขุ่นจึงทรงไม่ได้เสวยสมปรารถนาในทันทีต้องตรัสถึงสามครั้งจึงจะได้เสวยน้ำเมื่อคราวใกล้จะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน สาม กรรมจากการเคยกล่าวตู่ผู้มีศีลด้วยเรื่องไม่จริง พระองค์ตรัสเล่าว่าเป็นกรรมเก่าทำไว้ในหลายชาติในอดีตดังนี้ ในชาติหนึ่งทรงเกิดเป็นนักเลงชื่อปุนาลิได้กล่าวตู่ใส่ร้ายพระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่าสุรพีว่าทำผู้หญิงท้องโดยที่พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงโต้ตอบใดๆตายจากชาตินั้นบาปกรรมส่งผลให้ไปเกิดอยู่ในนรกนานแสนนานเสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส เกิดมาในชาติสุดท้ายนี้แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเศษกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ก็ส่งผลให้พระองค์มาถูกนางสุนทริกากล่าวตู่ว่านางตั้งครรภ์กับพระองค์ สี่ กรรมจากการเคยกล่าวตู่ผู้มีศีลด้วยเรื่องไม่จริง ต่อมาในชาติหนึ่งมีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกพระองค์ได้ทรงกล่าวตู่พระเถระชื่อนันทะพระสาวกองค์หนึ่งของพระพุทธเจ้าด้วยเรื่องทำนองเดียวกันคือด้านชู้สาว ตายจากชาตินั้นบาปกรรมส่งผลให้ไปเกิดอยู่ในนรกนานนับหมื่นปีเกิดมาในชาตินี้แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเศษกรรมที่ยังคงหลงเหลืออยู่ส่งผลให้พระองค์นั้นถูกนางจินจมานวิกากล่าวตู่ด้วยคำเท็จว่านางตั้งครรภ์กับพระองค์อีกเช่นกัน ห้า กรรมจากการเคยกล่าวตู่ผู้มีศีลด้วยเรื่องไม่จริง เมื่อครั้นทรงเป็นพราหมณ์ชื่อสุตวา อันชนทั้งหลายสักการะบูชา สอนมนต์ให้กับมานพห้าร้อยคนอยู่ในป่าใหญ่ ได้เห็นฤาษีผู้น่ากลัว ได้อภิญญาห้า มีฤทธิ์มาก มาในสำนัก จึงกล่าวตู่ฤาษีกับพวกศิษย์ของตนว่า ฤาษีพวกนี้มักบริโภคกาม ครั้งนั้นมานพทั้งปวง เที่ยวไปภิกขาในสกุล ก็พากันบอกแก่มหาชนว่าฤาษีพวกนี้มักบริโภคกาม และด้วยวิบากแห่งกรรมนั้น ในภพชาติสุดท้ายของพระองค์ พระภิกษุทั้งห้าร้อยเหล่านี้ก็ได้รับคำกล่าวตู่ทั้งหมด โดยนางสุนทริกาเช่นกัน หก กรรมเก่าจากการเคยฆ่าน้องชายต่างมารดา พระองค์ตรัสเล่าว่าในชาติหนึ่งในอดีต พระองค์เกิดเป็นลูกเศรษฐี บิดาของพระองค์มีภรรยาหลายคน ภรรยาคนหนึ่งมีลูกชาย พระองค์เกรงว่าทรัพย์สมบัติส่วนหนึ่งจะถูกแบ่งไปให้แก่น้องชายต่างมารดา จึงลวงน้องชายไปฆ่าที่ซอกเขา แล้วเอาหินทับไว้ ตายจากชาตินั้น บาปกรรมส่งผลให้ไปเกิดอยู่ในนรกนานปี แม้เกิดมาในชาตินี้แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว เศษกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ ส่งผลให้พระองค์ถูกพระเทวทัตกลิ้งหินกระทบนิ้วพระบาทจนห่อพระโลหิต เจ็ด กรรมเก่าจากการเคยจุดไฟดักทางพระปัจเจกพุทธเจ้า พระองค์ตรัสเล่าว่าในชาติหนึ่งในอดีต พระองค์เกิดเป็นเด็กแสนสน วันหนึ่งขณะเล่นอยู่กับเพื่อนเด็ก เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่งกำลังเดินมา จึงชวนกันจุดไฟดักทาง เพื่อมิให้พระพุทธเจ้าผ่านไปได้ ตายจากชาตินั้นบาปกรรมส่งผลให้ไปเกิดอยู่ในนรกนานแสนนาน เกิดมาในชาตินี้ แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว เศษกรรมยังหลงเหลืออยู่ พระเทวทัตจึงชักชวนนายขมังธนู ผู้ฆ่าคนตายมาก เพื่อให้ฆ่าพระองค์ ส่งผลให้พระองค์ถูกไฟไหม้ที่พระบาท แปด กรรมเก่าจากการเคยไสช้าง จับพระปัจเจกพุทธเจ้า พระองค์ตรัสเล่าว่าในชาติหนึ่งในอดีต คราวที่โลกว่างจากพระพุทธเจ้า มีพระปัจเจกพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก พระองค์เกิดเป็นควานช้าง วันหนึ่งเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่ง บิณฑบาตแล้วเกลียด จึงใส่ช้างให้จับพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปนั้น ตายจากชาตินั้นบาปกรรมส่งผลให้ไปเกิดอยู่ในนรกนานแสนนาน เกิดมาในชาตินี้แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เศษกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ ส่งผลให้พระองค์ถูกพระเทวทัตยุยง พระเจ้าอชาตศัตรูให้ปล่อยช้างนาลาคีรีมาแทงพระองค์ เก้า กรรมเก่าจากการเคยนำทหารออกศึก พระองค์ตรัสเล่าว่าในชาติหนึ่งในอดีต พระองค์เกิดเป็นแม่ทัพนำทหารออกรบฆ่าข้าศึกตายเป็นจำนวนมากด้วยหอก ตายจากชาตินั้น บาปกรรมส่งผลให้ไปเกิดอยู่ในนรก นานแสนนาน เสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส แม้เกิดมาในชาติสุดท้าย หลังจากที่พระเทวทัตทำให้พระองค์ทรงห่อพระโลหิตแล้ว เสด็จไปให้หมอชีวกรักษา หมอชีวกได้รักษา โดยปรุงยาอย่างแรงกล้าเพื่อสมานแผล แล้วปิดแผล แล้วไปทำธุระในเมือง แต่กลับมาไม่ทันเอายาออก ประตูเมืองปิดก่อน ทำให้พระองค์เกิดความเร่าร้อนในสรีระตลอด ซึ่งต่อมาได้รับสั่งให้พระอานนท์นำยาที่ปิดแผลนั้นออกในตอนค่ำนั่นเอง สิบ กรรมเก่าจากการเคยชอบใจเมื่อเห็นคนฆ่าปลา ข้อนี้แสดงให้เห็นว่าเพียงแค่ดีใจที่เห็นคนทำบาป แค่นั้นกรรมก็ตกกับเราแล้ว พระองค์ตรัสเล่าว่าในชาติหนึ่งในอดีต พระองค์เกิดเป็นลูกชาวประมง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านชาวประมง เห็นชาวประมงฆ่าปลา แล้วเกิดความสนุกยินดีสนุกสนาน เกิดมาในชาตินี้ แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว บาปกรรมก็ยังส่งผลให้พระองค์รู้สึกปวดพระเศียร เมื่อคราวที่พวกศากยะพระประยุรญาติของพระองค์ ถูกพระเจ้าวิทูลทพะ กษัตริย์แห่งแคว้นโกศล ยกทัพบุกสังหาร สิบเอ็ด กรรมจากการเคยด่าพระสาวกของพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสเล่าว่าในชาติหนึ่งในอดีต พระองค์เกิดเป็นคนปากกล้า ด่าว่าพระสาวกของพระพุทธเจ้า ผุสสะ ว่าท่านทั้งหลาย จงเคี้ยว จงกินแต่ข้าวแดง อย่ากินข้าวสาลีเลย ตายจากชาตินั้นบาปกรรมส่งผลให้ไปเกิดอยู่ในนรกนานแสนนาน มาเกิดในชาตินี้แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว บาปกรรมก็ยังส่งผลให้พระองค์นั้นได้รับนิมนต์จากพราหมณ์เวรัญชา ให้ไปจำพรรษาในเมืองเวรัญชา ซึ่งเกิดข้าวยากหมากแพง ทำให้พระองค์ต้องเสวยข้าวชนิดเลว คือข้าวแดง อยู่นานถึงสามเดือน สิบสอง กรรมจากการเคยจงใจ ดัดหลังนักมวยปล้ำให้เจ็บ พระองค์ตรัสเล่าว่าในคราวหนึ่งทรงเกิดในตระกูลคหบดีมีกำลังมากมหาศาลแต่ตัวเตี้ยต่อมามีนักมวยปล้ำต่างถิ่นมาท้าต่อสู้พระโพธิสัตว์แม้ถึงจะตัวเตี้ยแต่ก็จับนักมวยปล้ำผู้นั้นขึ้นแล้วหมุนไปในอากาศแล้วทุ่มลงภาคพื้นแล้วจับดัดหลังจนนักมวยปล้ำผู้นั้นกระดูกหักเจ็บปวดอย่างมากและยอมแพ้ในที่สุด ด้วยกรรมนั้นแม้ในชาตินี้ถึงจะทรงพลังอย่างนับไม่ได้แต่ก็ยังเป็นโรคปวดพระปริสดางคือปวดหลัง สิบสาม กรรมจากการเคยเป็นหมอยารักษาคนไข้ตาย ชาติหนึ่งในอดีตพระองค์เกิดเป็นหมอยารับรักษาลูกชายเศรษฐีโดยวิธีให้ทายาจนลูกชายเศรษฐีตายด้วยความจงใจ ตายจากชาตินั้นบาปกรรมส่งผลให้ไปเกิดอยู่ในนรกมาเกิดในชาตินี้แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเศษกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ก็ส่งผลให้พระองค์เกิดพระโรคปักขันธิกาพาธหรือโรคท้องร่วงหลังจากเสวยสุกรมัทวะก่อนเสด็จดับขันปรินิพพาน สิบสี่ กรรมจากการเคยเยาะเย้ยพระพุทธเจ้า ในชาติหนึ่งในอดีตพระองค์เกิดเป็นชายหนุ่มชื่อโชติปาละ วันหนึ่งไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ากัสสปะแล้วกราบทูลทำนองเย้ยหยันว่าทำไมจึงได้ตรัสรู้ช้าต้องบำเพ็ญเพียรอยู่นานกว่าจะตรัสรู้ได้ มาเกิดในชาตินี้ซึ่งแน่นอนว่าพระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแน่แต่ด้วยผลกรรมนั้นจึงส่งผลให้พระองค์หลงทางในการแสวงหาโมกขธรรมจนต้องบำเพ็ญทุกกิริยาอันทำให้พระองค์ต้องประสบกับทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสกว่าหกปีจะตรัสรู้ได้ ทั้งหมดนี้คือกรรมเก่าของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงกระทำไว้ในอดีตตั้งแต่ยังมิได้เป็นพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นกุศลเพียงข้อหนึ่งข้อเดียวเท่านั้นที่เหลืออีกสิบสามข้อเป็นอกุศลทั้งสิ้น สิ่งที่ควรทำยามหลีกหนีไม่พ้นกรรมไม่มีใครหนีพ้นผลของกรรมแม้พระมหาโมคคลานะสำเร็จพระอรหันต์ที่มีฤทธิเดชก็ยังถูกทุบจนร่างกายแหลกเหลวเพราะชาติก่อนเคยทุบตีพ่อแม่ไว้ ฉะนั้นทุกๆครั้งที่จะเริ่มทำกรรมทางกายวาจาและใจ ขอให้สร้างเป็นบุญสร้างเป็นกุศลอย่างเดียวเพราะบุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย และหากเจ็บปวดมากแค่ไหนกับผลกรรมที่ได้รับในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวทางการงานการหาเงินความรักเรื่องเพื่อนหรือเรื่องอะไรก็ตามขอให้ใช้ขันติเพื่อสะกดความเดือดเนื้อร้อนใจให้หยุดเป็นความแข็งแกร่งและให้ใช้โอกาสนี้เรียกปัญญามาเพื่อมองเห็นความจริงที่รู้ว่าโลกมีสภาพอย่างนี้ทำให้แม้ว่าจะอยู่ในสภาวะเลวร้ายแค่ไหนจิตใจก็กลับสงบ เมื่อวางจิตเป็นกลางได้แล้วก็ให้รู้ว่ากรรมเก่านั้นสักแต่ว่ารับไม่ยินดียินร้ายและจะไม่ทำกรรมใดๆใหม่อีกด้วยการรักษาศีลห้าและปิดกั้นอกุศลทุกทางที่เกิดไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อตัวเราเองใครจะสำคัญยิ่งไปกว่าตนขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านในการใช้ชีวิตที่ต้องดำเนินผ่านความทุกข์ยากลำบากต่างๆและหลายท่านก็ต้องเผชิญกับวิบากกรรมที่ทำไว้ในอดีต และสุดท้ายนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมหวังว่าท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านจะได้รับประโยชน์และข้อคิดจากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ